มาครับเพื่อนวันนี้ลุงตู่จะมาแนะนำวิธีป้องกันเบ้าขนมครกไม่ให้ขึ้นสนิมนะครับถ้าหากว่าของเรานะครับที่ต้องการจะเก็บเอาไว้นานๆนะครับและไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆมาครับมาดูกันเนาะ วิธีนะครับวิธีก็คือหลังจากที่เรานะครับไปล้างเสร็จแล้วนะครับและเช็ดให้แห้งนะครับด้วย กระดาษทิชชู่นะครับหรือจะเป็นผ้าก็ได้นะครับ เช็ดให้แห้งทันทีนะครับอย่าทิ้งตากแดดหรือผึ่งลมนะครับเพื่อนๆ หลังจากแห้งแล้วนะครับเราก็จะต้องทาด้วยครับนี่ครับน้ำมันพืชนะครับเป็นน้ำมันพืชแบบนี้นะครับน้ำมันพืชนะอุ้ยนี่นะครับเห็นไหมครับน้ำมันพืชนะ นี่ครับเราก็ทาครับทาไปทั่วเบ้าครับแบบนี้นะครับจะใช้แปรงซิลิโคนครับหรือจะเป็นผ้าก็ได้นะแบบนี้ ทาทั่วเบ้าครับเท่านี้ครับสนิมมันก็จะไม่ขึ้นเพื่อนๆทาไปเลยครับแบบนี้ นี่ครับหลังจากที่ล้างเสร็จนะครับ ทาด้วยน้ำมันพืช เพราะหลายคนนะครับหลังที่ล้างเสร็จนะครับและไม่ทาน้ำมันพืชไว้นะครับสนิมมันจะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องล้างทำความสะอาดนะล้างแล้วก็ทาน้ำมันพืช อ่าครับเท่านี้ครับเท่านี้ครับสนิมก็จะไม่ขึ้นครับเสร็จแล้วครับเราก็ ปิดฝาครับเท่านี้ครับเรียบร้อยครับสนิมก็จะไม่มารบกวนใจเพื่อนๆอีกนะครับเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ครับไปใช้กันดูนะ